กล้องโฟกัสแล้วนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับศูนย์ใต้บน ส่วน วาล์วนะครับวาล์วก็ ไอดีไอเสียนะครับอยู่ในสถานะการปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาต่อวิดีโอให้ดูนะครับ ก็นี่ครับ mark วาล์วนะครับ mark เฟืองวาล์ว mark ฝาวาล์วนะครับ ครับตรงจุดนะครับจุดเฟืองวาล์วนะครับ จุดเฟืองวาล์ว ให้ตรงกับ ปากสามเหลี่ยมฝาวาล์วนะครับปีที่เป็นรอยขีดนะครับ เดี๋ยวจะประกอบเลยนะครับ ขาตั้งกล้องมันเสียนะครับก็เลยต้องถ่ายเป็นช่วงนะครับ เดี๋ยวจะมาตั้งให้ดูอีกทีนะครับ ตอนที่ยกฝาขึ้น เข้ากับประกอบเข้ากับเสื้อสูบนะครับ แล้วก็จะใส่โซ่ราวลิ้นนะครับใส่เฟือง แล้วก็มาตั้ง mark วาล์ว แต่ถ้าประกอบได้ ลักษณะที่ผมกล่าวไปนะครับก็จะตั้งง่ายขึ้นนะครับผม เริ่มแรกก็ สังเกตนะครับจุดกลมๆนะครับตรงเฟือง โซ่ราวลิ้นวาล์วนะครับ ตรงเฟืองโซ่นะครับ จุดกลมๆนะครับให้ตรงกับ mark สามเหลี่ยมฝาวาล์วนะครับ ที่เป็นรอยบากนะครับ พอเรา ตั้งตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็มาดูที่ มอเล่จานไฟนะครับ เห็นไหมครับตัวทีนะครับ ขีดยาวๆข้างตัวทีนะครับให้ตรงกับ ร่องเกลียวนะครับที่เป็นรอยบากนะครับ ลูกสูบก็คือขึ้นศูนย์ใต้บนนะครับขึ้นสุดนะครับ วาล์วก็อยู่ในสถานะการปิดทั้งสองตัวนะครับไอดีเสียนะครับ ถึงจะตรงกันนะครับกับ mark เห็นไหมครับ mark ฝาวาล์วกับเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับตรงกันนะครับ ตรงกันนะครับ ขีดข้างตัวทีนะครับ ไม่ใช่ตัว F นะครับเพื่อนๆอย่าไปเอาตัว F นะครับ ตัว F ตัวนี้เป็น mark ไฟนะครับไม่ใช่ mark วาล์วนะครับ แล้วเราก็มาหมุนดูนะครับว่า มันคล่องหรือเปล่านะครับ มันมีการเขกกันอะไรไหมครับ ครับ ไม่มีการชนนะครับ ก็ ทำงานได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าตั้ง mark ได้ตรงสุดแล้วนะครับ ครับ ไม่มีการชนของลูกสูบกับแผ่นวาล์วนะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือประกอบแล้วครับ ประกอบแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ จะไปติดเครื่องกันนะครับ เพื่อวอร์มลูกสูบนะครับ คลิปหน้านะครับ การเรียงแหวนลูกสูบนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผม ประกอบไปตอนกลางคืนนะครับ ประกอบเสื้อสูบกับลูกสูบไว้นะครับ ค่อยมาทำฝาตอนเช้านะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอน ไม่สอนนะครับ เพราะทุกคนก็อาจจะทำเป็นแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ว่าวิธีการเรียงแหวนนะครับ ว่า ตัวไหนอยู่ตรงไหนร่องไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะไปต่อ วิดีโอ คลิปลองเครื่องนะครับ ครับผม